มาฮอดหม่องแล้วพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งต้นไอ้นี่ อิหยังก็ไอ้กัญชาว่าซั่น มีกัญชากับไอ้ใบ ว่าสิมาเอาต้นกระท่อมพี่น้องเอ้ย
โทรหาลาว ลาวบ่รับนะ
โอนเงินบ่
ครับ โอนครับ
จ่ายสด
โอนครับ
โอน โอน
โทรหาคุณหนู ครับ โทรหา
ผมโทรไปแล้ว ลาวบ่รับ
เบิ่งใบต้นกระท่อมพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสนใจเด้อ อยู่ฟาร์มอยู่อำเภอตระการเนาะ พ่อใหญ่เนาะ
จ้า
อำเภอตระการ เขาปลดล็อกแล้ว ทางรัฐบาลปลดล็อก พาพี่น้อง อยู่น้ำยืนหมดแล้วครับ
โอ้
อยู่อำเภอน้ำยืน <laughs> แม่นน่ะ
เออ แปะลงบ่ได้ดอก เดี๋ยวเบิ่งดู
เออ เออ
เบิดคู่มื้อ
มีบ่ มีคนมาซื้อหลายบ่
อุ้ย นี่สามเที่ยวแล้วครับผม
บ่ โอ้
เจ้าละไอ้ 30,000 10,000 5,000 6,000 ไปแล้ว ผู้บ่มีก็เอาสองต้นสามต้นไป คู่ 500 คู่ 600
ครับ
ต้นละ 300
โอ้
ยืนตากฝนนี่ยังโทรศัพท์ซับให้ผู้แห้ง
โอ้ นี่เบี้ยต้นกระท่อมพี่น้องเอ้ย นี่ เบี้ยต้นกระท่อม เด้อ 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 ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเอ้ย เบี้ยต้นกระท่อม สนใจมัน อยู่ตระการ คนพ่อใหญ่ โอ้ เนาะ
คุณ ซุมใหญ่ซ้ำหนึ่ง โอ้ ซ้ำราคาขาย
ตัวนี้ก็ขายคือกัน
แม่น
นี่เด้อพี่น้อง เจ้าของต้นกระท่อม ผู้ใดสนใจเด้อ สั่งได้เด้อ สั่งได้เด้อ พี่น้องเอ้ย ก้านแดงบ่พ่อใหญ่
แม่น
ก้านแดง กระท่อมก้านแดง
ก้านแดงแมงดา
ก้านแดงแมงดา อ๋อ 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 นี่พี่น้องต้นใหญ่แล้ว แม่นถืกเด้อ ต้นละ 3-4 พันหมดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่ก็มี ผู้ใดสนใจนี่ กระท่อมครับ โอ้ ก้านแดง
ซื้อยังนอจ้ะ
ก้านแดง สนใจเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่น หลายหลายหลาย ต้นละ 200-300 500 ก็มี โอ้ย ต้นขึ้นใหญ่ก็มี ต้นกระท่อม กระท่อม สนใจสั่งได้เด้อครับเด้อ กระท่อม ปลูกได้นะพี่น้องเอ้ย อยู่ตระการ